คนต่อไปนี้ยังไม่มีคู่แต่แฟนคลับเชียร์ให้มีคู่
เออ
ไม่ใช่ใครก็คือหนุ่มเกรทวรินทรนะคะก็คืออย่างที่รู้กันว่าตอนนี้เขาสถานะโสดมาก แล้วคือแฟนคลับก็เชียร์ไงอยากให้มีสาวข้างกายสักที
อืม
แล้วก็ส่งผู้เข้าชิงทั้งหมดสองคนเก้าสุภัสสราและแจ็คกี้ค่ะ
คือ เอ
แจ็คกี้ค่ะ
อ แจ็คกี้ชาเคอลีนมึน
อ่าใช่แต่คราวนี้แบบเรือเกรทกับเก้าจะแรงหน่อย
เออ
เพราะว่าใน
อืม
ไอ จี เราจะเห็นเขาสองคนชอบหยอดกันใน ไอ จีบ่อยๆเนาะ
โอ้
เราก็แบบแต่เก้าก็ออกมาบอกแล้วว่าแบบอุ้ยกับพี่เกรทนี่คือพี่น้องที่สนิทกันเพราะแบบตั้งแต่เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างงี้
จ้ะ เออ
ล่าสุดเจอเกรทออกงานงานเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวไปถามกันหน่อยว่าแบบแบบเนี้ยสถานะพอจะมีลุ้นบ้างไหม
อืม
นะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยจ้า
แค่รู้สึกว่าแบบ หลังจากที่ผ่านๆมาเรารู้สึกว่านะตอนเนี้ย จุดเนี้ยสบายใจดีก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะเริ่มได้พูดคุยกับใครอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแต่พอเป็นเป็นข่าวกับแบบอย่างแจ็คกี้อย่างก้าวอย่างเงี้ย ก็มีคอมเมนต์ให้สนุกสนานกันอยู่ เราก็ได้เข้าไปดูเออก็ตลกตลกดีอะไรเงี้ยครับอย่าไปเชื่อเขาเขาก็สายปั่นอยู่แล้วก็รู้อยู่ก้าวเนี่ยอย่าใช้คำว่าหยอดผมอย่าใช้คำว่ากวนผมดีกว่าไม่ได้หยอดไม่หยอดเออกวนๆตอนนี้ผีไม่ผลักแล้วแต่พวกพี่จะผลักแก ตอนนี้เอาส่วนตัวเลยคือจริงๆไม่ไม่ได้คิดว่าจะปั่นขึ้นอะไรนะเพราะว่า เรากับน้องก็ บริสุทธิ์ใจที่จะเป็นพี่น้องกันแล้วผมก็เห็นน้องก็สัมภาษณ์แล้วก็นั่นแหละคือมันไม่ได้มันไม่ได้มีจุดที่แบบว่าอยากจะเริ่มว่าแบบเฮ้ยเราจะจีบกันไหมอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้มีแบบนั้นเพราะว่าด้วยความที่พอทำงานด้วยกันมาแล้วก็รู้ลักษณะนิสัยของกันและกันความแบบแมนแมนของเขาอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน อยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันน่ารักดีแล้วเลยไม่รู้อันนี้แล้วแต่คนเชียร์แต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็พูดได้ว่าคือก้าวก็ยังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็แบบ ตลกเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ได้มีจุดที่จะทำให้เรากับเขาต้องมาจีบแล้วต้องคบกันอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่คือถามว่ากลัวไหมคือมันอยู่ที่ว่าอันนี้มันต้องถามความคิดของแต่ละคนแต่สำหรับผมอะผมแค่รู้สึกว่านะตอนนี้จะเป็นใครก็แล้วแต่ผมแค่ยังรู้สึกว่าผมยังไม่อยากยังไม่อยากมีแฟนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีคุยคุยก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีไงเออเพื่อนๆมันก็น่ารักกันดีเนาะแต่ว่าณณส่วนตัวแล้วตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมอยู่คนเดียวผมก็ happy ดีก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้อะไรแบบนั้นใช่ยังไม่อยากมี moment แบบนั้นเวลาไปกินข้าวเพื่อนใช่ไหมผมมองว่าสุดท้ายความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเราแบบไปแล้วเราแบบรู้สึกว่าเราแบบ สนุกในแบบที่เป็นเราแบบเนี้ยแต่ว่าโดนเพื่อนแซวบ้างก็หมั่นไส้มันมากเหมือนกันแต่ณตอนนี้เรารู้ดีอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่เราก็ happy แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอ๋อไม่ได้ถามเขาก็แต่ว่าเขาก็เห็นเห็นแหละ แต่เขาแต่เขาก็ไม่ได้ถามแต่เขาก็แบบมีแบบ เออแจ็คกี้เขาน่ารักตลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วส่วนพอตอนเขาวาน rerun พ่อก็นั่งดูแล้วพ่อก็ อย่างเงี้ยเออ ใช่ไม่มีก็อันเนี้ยผมเชื่อว่าเราเคยคุยกับที่บ้านแล้วเราคิดว่ามันเป็นมันเป็นแล้วแต่จังหวะมากกว่าคือถ้าสมมุติว่า เราจะมีก็ให้อนาคตมันพาไปไม่ได้ว่าจะต้องมีเพื่ออะไรแบบนี้
อ่ะพี่เกดก็บอกแล้วว่ายังโสดกับเก้าคือพี่น้องกันตอนนี้ยังไม่มีใครจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เหมือนเจอเก้าแซวว่าแบบเนี่ยคนนี้เขามีคุยหลายคนนะ
จ้ะ อืม
พี่เกดบอกไม่จริงเขาปันยังโสดอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ยัง
<laughs>
happy กับกับชีวิตหนุ่มโสดอยู่ถ้าวันหนึ่งจะมีคนเข้ามาก็คงแล้วแต่จังหวะและโอกาส
จ้ะ
เนาะอ่าแต่ก็แต่ก็แอบอยากรู้เหมือนกันนะพี่ทันว่าแบบผู้หญิงแบบไหนที่แบบจะมาคว้าหัวใจพี่เกดได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นน่ะสิ
เออทีมทีมเราฝั่งพี่แจ็คกี้นะ
<laughs> บอกว่าเชียร์เชียร์แจ็คกี้เออ
อืมเออ
น่ารักค่ะจะได้เป็นสะใภ้เจ๊กุ้งนะ
นั่นน่ะสิ
เออแต่เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งความน่ารักเนาะเป็นเรียกว่าเป็นสาม
อืม
moment เป็นรักสามเศร้าที่ไม่เศร้าเลยมีแต่ความฮาจริง
<laughs> เออใช่เขาแซวกันทีตลกจริงๆนะ
จริงเขาแซวแบบอะไรนิดอะไรหน่อยนี่ไม่ได้นะคุณแจ็คกี้เอ๊ะยังไงมีกลิ่นเอ
อืม
อ
ต้องตามไปแซวตลอด
นะคะ อ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นกันแล้วกันเนาะว่าแบบสุดท้ายแล้วใครจะคว้าหัวใจพี่เกรทวรินทรไป
อืม
โอ้
Okay.